ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันนี้ที่ เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์อธิษฐาน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำเรา ในการที่เราจะเรียนด้วยกันในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณแห่งสติปัญญาความเข้าใจความรอบรู้ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าและในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์สั่งผูกมัดทุกอำนาจมืดวิญญาณชั่วทั้งหลายวิญญาณใดๆก็ตามที่ต่อสู้ชีวิตของเราความอารมณ์ของเราจิตใจของเราความรู้สึกของเราเราสั่งผูกมัดและขับไล่มันไปในนามพระเยซู วิญญาณแห่งการต่อต้านความจริงวิญญาณแห่งคำโกหกทั้งหลายเราสั่งทำลายมันในนามพระเยซูในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์อธิษฐานเคลียร์บรรยากาศทุกอย่างที่อยู่เหนือชีวิตของเราและเหนือพี่น้องที่อยู่ในทางบ้านด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะให้กำลังใหม่กับเขาให้กับให้ความ ชื่นบานใหม่กับเขาพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานพระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนพระองค์เจ้าค่ะ ผ่านชีวิตของเราทุกคน พระเจ้าลูกอธิษฐานและขอถวายเกียรติทั้งหมดแด่พระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก็เราได้มีโอกาสได้เรียนใช่ไหมเรื่องโยชูวานะคะในพระธรรมโยชูวานะคะมา สองสองบทแล้วใช่ไหมคะบทแรกก็จะเป็นเรื่องราวของ หลังจากที่โมเสสได้เสียชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็ได้มีการแต่งตั้งให้โยชูวาเนี่ยเป็นเหมือนผู้นำของอิสราเอลคนคนต่อไปต่อจากโมเสสแล้วก็โมเสสก็ได้วางมือเหนือโยชูวาแล้วก็การเจิมของพระเจ้าแล้วก็ พระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยก็ลงมาเหนือโยชูวาแล้วก็โยชูวาก็รับเป็นเหมือนคนที่รับช่วงต่อจากโมเสส แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือในในถ้าพี่น้องจำได้ใช่ไหมคะว่า ถ้าพี่น้องจำได้ก็คือว่าคนอิสราเอลที่ประชาชนอิสราเอลที่ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์เนี่ย ชนรุ่นนั้นเนี่ยตายกันหมดแล้วใช่ไหมก็คือว่าเปลี่ยนไปเป็นชนรุ่นใหม่ในช่วงที่เป็นสมัยของโยชูวาเนี่ยก็คือไม่มีคนรุ่นเก่าเหลืออยู่เลยไม่มีคนที่คนคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่เคยเห็นทั้งแผ่นดินอียิปต์แล้วก็ไม่เคยเห็นทั้งแผ่นดินคานาอันเหมือนกัน เป็นคนที่แบบว่า อยู่เกิดมาปุ๊บลืมตาขึ้นมาดูโลกก็เจอถิ่นทุรกันดารเลย <laughs> เจอทะเลทรายเจอการอพยพเจอการย้ายไปย้ายมาก็มีชีวิตตั้งแต่เด็กจนเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็โตขึ้นมาก็เป็นเป็นคนรุ่นโยชูวา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในในบทที่ที่สองใช่ไหมคะในบทที่สอง โยชูวาเนี่ยเป็นก็คิดว่าโยชูวาน่าจะเป็นคนเดียวนะที่เคยเห็นแผ่นดินคานาอันมาแล้วเพราะว่าโยชูวาเป็น คาเล็บคาเล็บโอเคน่าจะเป็นโยชูวากับคาเล็บสองคนที่ที่เคยเห็นแผ่นดินคานาอันมาแล้วเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในรุ่นของโมเสสแล้วก็ไม่ใช่แค่อยู่ในรุ่นของโมเสสเป็นสิบสองคนที่เข้าไปสอดแนมด้วยเป็นเป็นสิบสองคนที่เข้าไปสอดแนมไม่พอแล้วก็ สิบคนที่เข้าไปสอดแนมเนี่ย กลัวลานมากๆแบบไปเห็นไปเห็นแผ่นดินคานาอันปุ๊บ อันนี้เราย้อนกลับไปในสมัยของโมเสสกันนะคะสมัยบรรพบุรุษ ก็คือว่าพอพอสิบสองคนเข้าไปสอดแนมในแผ่นดินคานาอันเนี่ย สิบคนเนี่ยแบบว่ากลับมาสิบคนบอกว่า อย่าไปเลยไปแล้วตายแน่ไปแล้วถูกขยี้เหมือนตั๊กแตนแน่ คนที่ไปเห็นเนี่ยเป็นคนยักษ์ขนาดผลไม้ที่เราไปได้มาองุ่นที่ที่ได้มายังต้องใช้สองคนหามพี่น้องทุกวันนี้องุ่นที่เราไปซื้อในแมคโครหรือซื้อในตลาดนัด คนเดียวยังถือได้แบบสองสามพวงเลยใช่ไหม แต่ว่าองุ่นในสมัยนั้นเนี่ยต้องใส่คานแล้วก็หามใช้สองคนเนี่ยหามแค่พวงเดียว คือแบบเขาแบบกลัวกันมากแบบว่าโอ้โหถ้าไปนี่ตายแน่เราเป็นใครจะไปสู้กับคนที่ ใหญ่ขนาดนั้นเป็นคนตัวสูงเป็นคนตัวใหญ่อธิบายสารพัดแต่มีอยู่แค่สองคนที่บอกว่าพระเจ้าได้ให้แผ่นดินนี้กับเราก็คือโยชูวากับคาเล็บ สองคนนี้ได้มองต่างออกไปจากสิ่งที่สิบคนนั้นมองสองคนนี้มองว่าเฮ้ย พระเจ้าอ่ะให้สิ่งดีกับเราไม่ใช่หรอพระเจ้าให้ความอุดมสมบูรณ์เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเราแค่ไปแล้วก็ไปยึด สองคนเนี้ยมีความเชื่อมากโอเคจบเรื่องนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันจะยาวแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือเข้ามาสู่สมัยของโยชูวาใช่ไหม มาสู่สมัยของโยชูวาโยชูวาก็ทำเหมือนที่บรรพบุรุษของเขาเคยทำเลยคือส่งส่งคนไปสอดแนม ส่งคนไปสอดแนมในเมืองที่เขากำลังจะต้องไปตีก็คือเมืองเยริโค แต่ว่าโยชูวาได้ทำในสิ่งที่ต่างออกไปจากสิ่งที่ในสมัยโมเสสทำก็คือในสมัยโมเสสเนี่ยส่งไปสิบสอง ตอนนี้โยชูวาลดสิบคนไม่เอาละ <laughs> เหลือแค่สองพอ ส่งไปเยอะไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> ช่วย ไม่ได้ช่วยให้มีความเชื่อมากขึ้นไม่ได้ช่วยให้แบบฮึกเหิมมากขึ้นแบบทำให้แย่ลงเลยค่ะโยชูวาก็เลยเอาไปไปสองคนพอไปสองคน ส่งสองคนที่ก็คิดว่าสองคนนี้เป็นคนที่มีความเชื่อมากเลยนะ ถ้าพี่น้องคิดดูอาทิตย์นั้นพี่ปุ๊เป็นคนสอนใช่ไหม เรื่องกำแพงเยริโค ถ้าพี่น้องลองจินตนาการนะเราอ่ะเป็นชนชาติที่เดินเล่ร่อนไปเล่ร่อนมาไม่มีหลักไม่มีแหล่ง ไม่มีแม้แต่เมืองของตัวเองมีแค่กางเต็นท์กลางๆหุบๆอยู่เงี้ยกางเต็นท์แล้วก็เก็บกางเต็นท์แล้วก็เก็บอยู่เงี้ย ไม่มีแม้แต่กำแพงเมืองของตัวเองไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเราต้องไปเจอกับอีกชนชาติหนึ่งที่มีกำแพงเนื้อกำแพงเมืองที่แบบว่า ใหญ่มากๆกำแพงเมืองที่สามารถสร้างบ้านอยู่ในนั้นได้หนึ่งหลังอะพี่น้อง เราคิดดูว่ามันไม่ใช่กำแพงแบบ คือเวลาแก้วจินตนาจินตนาการภาพกำแพงอะแก้วก็จะจะจินตนาการภาพเหมือนกำแพงบ้านเราอะ ที่แมวสามารถขึ้นไปยืนได้หนึ่งตัวแล้วก็ตกลงมา เพราะเราไม่เคยเห็นภาพกำแพงที่มันใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเราไม่ได้เกิดในช่วงที่ เป็นสงครามที่ต้องมีกำแพงเมืองที่ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็จะจินตนาการภาพว่าเฮ้ยกำแพงก็กำแพงอะกำแพงก็คือสามารถปีนข้ามไปข้ามมาได้ แต่ว่า มีอยู่วันหนึ่งแก้วก็ไปเปิดมันเป็นอะไรนะสารคดีหรืออะไรสักอย่างอะไรก็จำไม่ได้ละ มันไม่ใช่กำแพงเมืองเยริโคด้วยนะเป็นกำแพงเมืองจีน แล้วแบบว่าอ๋อช่วงที่เป็นข่าวว่า คนจีนอ่ะคนจีนหลังจากเสร็จโควิดรอบแรกใช่ไหมคะโควิด stage แรกแล้วคนจีนก็แบบเหมือนอัดอั้นตันใจมากๆแบบฉันอยากไปเที่ยวฉันอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็พอเขารัฐบาลเปิดประเทศเปิดไม่ได้เปิดประเทศเปิดให้คนไปเที่ยวกันเองได้ในประเทศอ่ะ เขาถ่ายภาพกำแพงเมืองจีนอ่ะ คนแบบว่าเป็นเป็นกำแพงสีน้ำตาลนี่แหละแล้วตรงกลางอ่ะก็เป็นสีดำดำดำก็คือคนไปอัดกันอยู่ในกำแพงเมืองจีนคือไปเห็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นหัวไอ้คนข้างหน้าแน่นอน เหมือนเหมือนเดินไปไหนไม่ได้มันต้องขยับไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถ่ายภาพเป็นภาพโดรนมุมสูงขึ้นมาก็คือว่ามีแต่คนเต็มไปหมดเลย ก็เลยจินตนาการภาพไปว่าอ๋อกำแพงเมืองเยริโคก็คงประมาณนี้แหละ ก็คือว่าในนั้นอ่ะมันไม่ได้แบบสองคนยืนเบียดกันแล้วก็เต็มกำแพงนะแต่ว่า กำแพงจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยคือสามารถยืนก็ได้แบบหลายๆหลายคนเลยแล้วก็คนนี่เต็มไปหมดเลย คือถ้าเราเป็นผู้สอดแนมสองคนนั้นที่ได้เข้าไปในเมืองเยริโค เราคงรู้สึกว่า เราคงรู้สึกว่าโหมันยากอ่ะจะไปตีเมืองอะไรที่กำแพงหนาขนาดนี้ และเป็นเมืองที่เขามีหลักมีฐานเป็นเมืองที่มีการซ้อมรบมาเป็นเมืองที่มีการสร้างทหารมา เป็นเมืองที่มีการสร้างคนมา แต่สองคนนี้กลับมองในมุมที่ต่างออกไปพี่น้องสองคนนี้ไม่ได้มองว่า กำแพงมันเป็นปัญหา ทหารที่อยู่ในเมืองนี้มันเป็นปัญหาหรืออะไรก็ตามเป็นปัญหาแต่สองคนนี้กลับมองสองคนนี้พูดกับผู้หญิงคนนั้นว่าคือนางราหับใช่ไหม พูดกับนางราหับว่าพระเจ้าได้ส่ง ได้ส่งได้ส่งคุณอะ ได้ส่งเธอมาให้เป็นเหมือนเป็นคนที่ช่วยเรา สองคนเนี้ยผู้สอดแนมสองคนเนี้ยกลับเชื่อมั่นในผู้หญิงแค่คนคนเดียว เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าได้ส่งผู้หญิงคนนี้มาแล้วหลังจากนั้นเขาก็กลับไปหาโยชูวาใช่ไหมคะกลับไปหาโยชูวากลับไปรายงาน สิ่งที่เขารายงานเนี่ยต่างออกไปจากสิ่งที่บรรพบุรุษเขาเคยรายงานมาเลย บรรพบุรุษของเขายังไม่ยังไม่ได้เจอกำแพงสูงขนาดนี้ด้วยซ้ำบรรพบุรุษของเขายังไม่ได้เจอแบบ อะไรมากมายแต่ว่าสิ่งที่กลับกันพี่น้องบรรพบุรุษของเขาเจอเจอผลไม้เจอน้ำนมเจอน้ำผึ้งที่บริบูรณ์ด้วยซ้ำแต่เขากลับมองลบไปแล้วอะ แต่สองคนนี้ยังไม่ได้เจอน้ำนมน้ำผึ้งที่ไหลบริบูรณ์ด้วยซ้ำแต่เจอแบบเจออุปสรรคเลยไปถึงก็เจออุปสรรคเลย แต่สองคนนี้กลับบอกกลับบอกโยชูวาว่า คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าได้ให้แผ่นดินนี้กับเรา เพราะว่าประชาชนอะในสมัยนั้นพี่น้องไม่ได้มี Facebook ไม่ได้มี Instagram ไม่ได้มีหนังสือพิมพ์ <laughs> ไม่ได้มีข่าวช่องสามไม่ได้มีหนุ่มกรรชัย ไม่มีใครไปบอกเขาว่าพระเจ้าได้ทำอะไรกับอิสราเอลบ้างแต่ข่าวเรื่องอิสราเอลออกจากอียิปต์ข่าวเรื่องอิสราเอลข้ามแม่น้ำ ข่าวเรื่องอิสราเอลฆ่าทหารอียิปต์มันแพร่กระจายไปยังคนเหล่านั้นแล้วทำให้เขาเนี่ยทั้งที่เขามีกำลังมากกว่าเขามีเมืองที่เป็นหลักเป็นฐานมากกว่าเขามีอะไรมากกว่าคนอิสราเอลแต่เขากลับกลัวคนอิสราเอลอย่างมากพระคัมภีร์บอกว่าคนเยริโคเนี่ย นางราหับได้บอกได้บอกกับผู้สอดแนมว่าท่านท่านไม่รู้เหรอว่าคนเยริโคเนี่ยกลัวคนอิสราเอลมาก ใจพอพอรู้ว่าคนอิสราเอลจะมามาตีเมืองเยริโคเนี่ย คนเยริโคนี่ก็กลัวกลัวจนแบบว่าแทบจะไม่ทำไม่เป็นไม่เป็นอันทำอะไรอะแต่ว่าเหมือนต้องแบบฮึดสู้ขึ้นมา พระเจ้าได้เป็นคนประชาสัมพันธ์สิ่งนี้ออกไปยัง ประชาชนที่อยู่ในบริเวณคานาอันเรียบร้อยแล้วว่า อิสราเอลได้ทำอะไรไปบ้างพระเจ้าของอิสราเอลเป็นยังไงบ้าง แล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือหลังจากผู้สอดแนมเสร็จปุ๊บ ก็คือมาเป็นบทนี้นะคะเป็นบทที่สามเป็นบทที่สามก็คือ อิสราเอลอ่ะกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดน เหมือนกันเลยไหม เหมือนกับสิ่งที่โมเสสทำเลยใช่ไหมส่งผู้สอดแนมมีมีการส่งผู้สอดแนมมีการข้ามแม่น้ำใช่ไหม ทุกอย่างเกือบจะเหมือนสิ่งที่โมเสสทำเลย ก็จะอ่านอ่านพระคัมภีร์นะคะในบทที่สาม พระคัมภีร์ในบทที่สามนะคะบอกว่าอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดน โยชูวาตื่นแต่เช้าทั้งตัวท่านและประชาชนอิสราเอลทั้งหมดยกออกจาก ชิตทีมมาถึงแม่น้ำจอร์แดน พวกเขาพักอยู่ที่นั่นก่อนจะข้ามไปต่อมาอีกสามวันพวกเจ้าหน้าที่ก็ไปทั่วค่าย แล้วบัญชาประชาชนว่าเมื่อท่านเห็นหีบพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์ของพระเจ้า พระเจ้าของท่านและเห็นคนเลวีเป็นปุโรหิตหามไปก็ยกก็ให้ยกออกจากที่ของท่านตามหีบนั้นไป เพื่อพวกท่านจะได้รู้จักทางที่จะไปเพราะว่าเพราะท่านยังไม่เคยไปทางนี้มาก่อนทิ้งระยะระหว่างหีบให้ห่างประมาณหนึ่งกิโลเมตรอย่าเข้าใกล้หีบนั้นโยชูวากล่าวแก่ประชาชนว่าจงชำระตัวให้บริสุทธิ์เพราะว่าพรุ่งนี้พระยาเวห์จะทรงทำการอัศจรรย์กลางพวกท่าน โยชูวาสั่งปุโรหิตว่า จงหามหีบพันธสัญญาไปข้างหน้าประชาชน พวกเขาก็หามหีบพันธสัญญาเดินไปข้างหน้าประชาชนพระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าวันนี้เราจะเริ่มให้เจ้าเป็นใหญ่ในสายตาของอิสราเอลทั้งสิ้น เพื่อให้เพื่อเขาจะได้ทราบว่าเราจะเราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น และเจ้าจงสั่งพวกจงสั่งปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาว่าเมื่อเมื่อพวกท่านมาถึงริมแม่น้ำจอร์แดนจงจงหยุดหยุดยืนอยู่ในแม่น้ำจอร์แดนและโยชูวากล่าวแก่ประชาชนอิสราเอลว่าจงมาที่นี่ และฟังพระดำรัสของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โยชูวากล่าวว่าโดยเหตุนี้พวกท่านจะได้ทราบว่า พระเจ้าผู้ทรงพระชนประทับอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายพระองค์ทรงขับไล่คนคานาอันคนฮิตไทคนฮีไวคนเปริสซี คนเกอร์กาชีคนอโมไรต์และคนเยบูสให้พ้นหน้าท่านทั้งหลายอย่างแน่นอนนี่แน่หีบแห่งพันธหีบพันธสัญญาของพระเจ้าแห่ง หีบพันธสัญญาขององค์เจ้านายแห่งสากลพิภพจะผ่านหน้าของท่าน ลงไปในแม่น้ำจอร์แดนดังนั้นตอนนี้จงเลือกคน ดังนั้นตอนนี้จงเลือกคนสิบสองคนออกจากเผ่าอิสราเอลเผ่าละคน เมื่อฝ่าเท้าของปุโรหิตหามหีบของพระยาเวห์องค์เจ้านายแห่งสากลพิภพจะลงไปอยู่ในแม่น้ำจอร์แดนน้ำจอร์แดนจะแยกออกคือน้ำ ที่ไหลมาจากข้างบนจะตั้งขึ้นเป็นกองเดียว ดังนั้นเมื่อประชาชนยกจากเต็นท์ของพวกเขา เพื่อจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนและพวกปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาไปข้างหน้าประชาชน แม่น้ำจอร์แดนนั้นก็ท่วมขึ้นตลอด ฤดูเกี่ยวข้าวเมื่อเมื่อคนหามหีบมาถึงจอร์แดนและเท้าของปุโรหิตหามหีบจุ่มน้ำ จุ่มลงริมน้ำแล้วน้ำก็ไหลจากข้างบน น้ำที่ไหลจากข้างบนก็หยุดและตั้งสูงขึ้นเป็นกองเดียวไกลออกจากไกลออกไปถึงเมืองอาดัมซึ่งอยู่ข้างๆเมืองเสลาทานและน้ำที่ไหลลงสู่ ทะเลอาราบาคือทะเลตายนั้นก็ขาดจากกันอย่างสิ้นเชิงและประชาชนก็ข้ามไปฝั่งตรงข้ามเมืองเยริโคและปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ก็ยืนมั่นอยู่ในดินแห้งกลางแม่น้ำจอร์แดนคนอิสราเอลทั้งหมดก็เดินข้ามดินแห้งจนข้าม แม่น้ำจอร์แดนไปหมด ในบทนี้เป็นบทที่คนอิสราเอลเนี่ยกำลังจะข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะไปเมืองเยริโค ก็คือระหว่างเมืองเยริโคกับ บริเวณที่เขายืนอยู่เนี่ยค่ะมันจะมีแม่น้ำหนึ่งที่กั้นอยู่ก็คือแม่น้ำจอร์แดน เขาเนี่ยต้องยกข้ามไปแล้วก็คนอิสราเอลในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบบห้าคนสิบคนคิดว่าเป็นล้านคนหลาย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 คนเหมือนกัน หลายล้านคนที่จะต้องข้ามไปพี่น้อง สิ่งที่พระเจ้าให้โยชูวาทำในตอนนี้ก็คือว่า บอกปุโรหิตใช่ไหมว่าให้หามหีบพันธสัญญาแล้วก็บอกประชาชนว่า เมื่อหีบพันธสัญญาเนี่ยผ่านหน้าเผ่าแต่ละเผ่าไปให้แต่ละเผ่าเนี่ยเดินตามหีบพันธสัญญาไป แล้วก็ให้ทิ้งระยะห่างระหว่างหีบกับกับเอ่อกับคนเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรเขาก็ทำตามแล้วหลังจากนั้นทันทีที่ปุโรหิตที่หามหีบเนี่ยเอาเท้าแตะจุ่มลงในริมแม่น้ำจอร์แดนแม่น้ำจอร์แดนก็ได้ตั้งขึ้นเป็นกำแพงแล้วก็แหวกขึ้นแล้วพื้นดินที่อยู่ระหว่างกลางเนี่ย ก็แห้ง กลายเป็นทางที่ให้คนอิสราเอลเนี่ยสามารถเดินข้ามไปได้ ในในระหว่างที่แก้วอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ใช่ไหมคะ แก้วก็อ่าน แก้วชอบอ่านพระคัมภีร์แล้วแก้วก็คิดว่าถ้าเป็นตัวแก้วก็จะทำอะไรก็จะเป็นยังไงก็จะคิดอะไร พี่น้องเชื่อไหมว่า แก้วก็บอกแก้วก็คิดคิดอยู่กับตัวเองว่า ถ้าเป็นเราอะถ้าเป็นถ้าเป็นตัวแก้วเองถ้าแก้วเป็นโยชูวา ถ้าแก้วจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งที่มีแม่น้ำกั้น ความคิดแรกที่ที่วิ่งเข้ามาในหัวของเราเลยก็คือว่า ทำเรือ เราก็จะคิดตามความคิดของมนุษย์เลยต่อเรือ ต่อเรือที่จะ ถ้าถ้าคิดตามความคิดของมนุษย์ระหว่างต่อเรือกับให้แม่น้ำแหวกเราคิดว่าไหนง่ายกว่ากัน ต่อเรือใช่ไหม เราคงไม่คิดว่าแบบเหมือนเราเดินไปอ่าวมะนาวเงี้ยเราอยากจะออกไปจับปลากลางทะเล เราคงไม่คิดว่าเราจะไปเหยียบให้แม่น้ำแหวกแล้วก็เดินไปจับปลาใช่ไหมเราก็คิดว่าเราต้องนั่งเรือเพื่อจะออกไปเพื่อที่จับปลาใช่ไหม อย่างนั้นนะพี่น้อง แล้วเหมือนพระเจ้าก็พูดแค่ว่า เรารู้ไหมว่าบางครั้งการอัศจรรย์หรือว่าการช่วยกู้ของพระเจ้าหรือว่าอะไรต่างๆมันถูกบล็อกเพราะว่าความคิดของเรา มันถูกบล็อกเพราะว่า ความรู้ของเราบางไม่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรจะมีความรู้นะไม่ได้หมายความว่าเราเราไม่ต้องไปโรงเรียนเราไม่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องเรียนหนังสือหรือไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรแสวงหาความรู้แต่ว่า บางครั้งความรู้ของเราหรือว่าการที่เราสามารถแก้ปัญหาได้การที่เราสามารถทำอะไรได้ มันทำให้มันบล็อกมันบล็อกความรู้สึกของเรา อย่างเช่นในหลายๆครั้งแก้วก็สังเกตว่า แก้วเคยถามพระเจ้าเหมือนกันนะว่าทำไมการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาในในประเทศที่เป็นประเทศที่แบบว่าการแพทย์ไปไม่ถึงหรือว่าการอัศจรรย์ ในในคุกอาจารย์คัมภีร์เจอการอัศจรรย์ในคุกบ่อยมากแล้วก็การอัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะในประเทศที่แบบว่ามันยากๆทำไมมันเกิดขึ้นง่ายจัง แต่สำหรับในประเทศที่ประเทศที่การแพทย์มันพร้อมประเทศที่ ทุกอย่างมัน perfect ทำไมการอัศจรรย์ถึงเกิดยาก พระเจ้าก็เหมือนพูดแค่ว่าก็ทุกอย่างมัน perfect เกินไปมันพร้อมมันพร้อมเกินไป ถ้าสมมุติว่าก็ไม่ได้บอกว่าเรากินยาไม่ได้ทุกวันนี้ก็กินยาก็ไม่ได้บอกว่าเราไปหาหมอไม่ได้ทุกวันนี้ก็ยังยังอยากจะไปหาหมอไปทำฟันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่น้อง สิ่งแรกที่เราคิดถึงเมื่อเรามีปัญหาคืออะไร สิ่งแรกที่เรานึกถึงเมื่อเราเจ็บป่วยคืออะไรสิ่งแรกที่เราคิดถึงเมื่อเราเมื่อเราต้องเลือก คืออะไรอันนี้แหละเป็นตัวกำหนดว่า เราอะพึ่งพระเจ้าแค่ไหน เมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะแก้วชอบแก้วชอบในบทในข้อที่สี่ ในข้อที่สี่มาก ข้อที่สี่บอกว่าเพื่อพวกท่านจะได้รู้จักทางที่จะไปเพราะท่านยังไม่เคยไปทางนี้มาก่อน แก้วอ่านแก้วอ่านในบทเนี้ยแก้วก็จินตนาการว่า พระเจ้าให้หีบพันธสัญญาของพระเจ้าเดินนำหน้าคนอิสราเอลไป มันเป็นภาพเหมือนการที่พระเจ้านำนำหน้าประชาชนพระเจ้านำหน้าคนของพระองค์พระเจ้านำหน้าเราพี่น้องในหลายๆครั้งเรา เราเป็นมนุษย์ที่ ที่เรามักจะมีความคิดเราเป็นมนุษย์ที่เราแบบว่า ยิ่งในสมัยนี้เราแบบเราอยากรู้อะไรเราก็ search Google ใช่ไหมเราอยากรู้อะไรเราก็ค้นหาใน Google จนบางครั้งเราแบบว่า เราเราได้เหมือนอะไรอะเหมือน เหมือนทิ้งการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปเพราะว่า เราอยากรู้ว่าทำธุรกิจแฟรนไชส์ตัวนี้จะดีไหม เราก็ search Google นั่งดูพันทิปเขาเขาพูดกันยังไงนั่งดู YouTube ว่าเขารีวิวว่ายังไง แต่ว่าเราลืมลืมไปว่าสิ่งแรกที่เราควรจะทำคือแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าคิดยังไงต่อเราในเรื่องนี้ ในในตอนนี้นะคะเป็นภาพของการที่ คนอิสราเอลรุ่นนี้ไม่รู้เลยว่าทางที่เขาจะต้องเดินไปข้างหน้าเขาจะเดินไปยังไงคนอิสราเอลรุ่นนี้ไม่รู้เลยว่า แผ่นดินคานาอันมีหน้าตาเป็นยังไงคนอิสราเอลรุ่นนี้ไม่ไม่ไม่รู้เลยว่า เขาจะต้องข้ามไปเจอกับอะไร แต่สิ่งที่เขาเชื่อมั่นคือเขาเชื่อมั่น ว่าพระเจ้าทรงนำหน้าเขาไปเขาเชื่อมั่นว่าเมื่อหีบพันธสัญญาเดินนำหน้าเขาเขามีหน้าที่แค่เดินตามหีบพันธสัญญา พี่น้องเมื่อเราเมื่อเราเดินตามพระเจ้า แล้วสิ่งหนึ่งที่แก้วแบบ ไม่รู้เพราะอะไรแต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตอนที่ อิสราเอลรุ่นโมเสสข้ามข้ามแม่ข้ามทะเลเหมือนกันก็คือว่าเมื่อพระเจ้าแหวกทะเลปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ แผ่นดินนั้นแห้ง ใช่ไหมถ้าเราถ้าเราเห็นใช่ไหม บริเวณน้ำหรือว่าบริเวณชายฝั่งเนี่ยมันจะมีโคลนใช่ไหมมันจะมีความเป็นโคลน พี่น้องพระเจ้าไม่ได้แค่ทำทางให้กับเราแต่พระเจ้าทำทางที่เราจะสามารถเดินไปได้ง่ายพระเจ้าสามพระเจ้าทำทางที่เรา มันไม่ใช่แค่เป็นที่ที่ดินที่เป็นโคลนอะเดินไปแล้วเป็นโคลนอะแต่เป็นดินแห้ง พระคัมภีร์บอกว่าปุโรหิตและหีบพันธสัญญาของพระเจ้ายืนอยู่บนดินแห้งจนประชาชนอิสราเอลเนี่ยเดินผ่านไปทั้งหมด พี่น้องพระเจ้าไม่ได้นำแค่นำเรามาแล้วก็ทิ้งเราไว้กลางทางแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่นำเรา และพระองค์ก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ท่ามกลางทะเลอยู่ท่ามกลางแม่น้ำกับเราจนกว่าเราจะ สำเร็จในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา ถ้าพระเจ้านำเราถ้าพระเจ้าเป็นผู้นำเราให้ไป สู่การอัศจรรย์หรือพระเจ้านำเราให้ไปทำอะไรบางอย่างพี่น้องให้เราเชื่อแม้ตอนนี้มันจะมีอุปสรรคแม้ตอนนี้มันจะมีปัญหาแม้ตอนนี้มันจะมีคำถามว่าใช่หรือเปล่าแม้ตอนนี้คนจะไม่ได้ support เราหรือแม้ตอนนี้มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าพระเจ้าเป็นผู้ยืนอยู่กลางแม่น้ำนั้นพระเจ้าเป็นผู้ยืนอยู่กลางดินแห้งนั้นแล้วนำจนกว่าคนอิสราเอลคนสุดท้ายจะเดิน ผ่านแม่น้ำจอร์แดนแล้วขึ้นฝั่งได้ เมื่อเช้าแกฟังเทศของผู้ชายคนหนึ่งก็จำชื่อเขาไม่ได้ เขาเขาเขาเป็นเขาเป็นนักดนตรีเขาเป็นโปรดิวเซอร์เขาเป็นโปรดิวเซอร์เขาเกิดในครอบครัวผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยแหละ แล้วเขาก็ไปเป็นโปรดิวเซอร์ไปไปเป็นไปไปเป็นนักดนตรีทำเพลงให้กับหลายคนเลยเขาเขาเป็นคนอเมริกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าก็มาเรียกเขาวันหนึ่งพระเจ้ามาเรียกเขา ให้เขารับใช้พระเจ้า เขาก็บอกเขาจะรับใช้พระเจ้ายังไงเขาเขาไม่รู้ไม่รู้จักเรื่องราวของพระเจ้าเลยเขาแบบ เหมือนเขาเกิดมาปุ๊บเขาก็มีความฝันอยากจะเป็นไปเป็นนักดนตรีอยากจะทำเพลงอยากไปเป็นโปรดิวเซอร์เขาก็ไปไปตามความฝันของเขา แล้ววันหนึ่งพระเจ้าก็เรียกเขาว่า ให้ให้เริ่มต้นรับใช้พระเจ้า เขาบอกเขาจะรับใช้พระเจ้ายังไงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ว่า จะเทศนายังไงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะจะประกาศให้คนเชื่อยังไงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำอะไร แต่พระเจ้าบอกว่าคำเดียวที่พระเจ้าพูดกับเขาคือ trust me เป็นเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็คือไว้วางใจเราเป็นคำเดียวเลยพระเจ้าไม่ได้บอกไม่ได้อธิบายไม่ได้กางแผนที่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเราปักหมุดใน Google Map ไว้แล้วให้กดตามหมุดนี้เราก็ไปพระเจ้าไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรพระเจ้าพูดคำเดียวว่าวางใจในเรา แล้วเขาก็บอกโอเคถ้าพระเจ้าเรียกเขาหลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นที่จะเริ่มเริ่ม step เริ่มก้าวออกมาทำทำในการทรงเรียกของเขาในสิ่งที่พระเจ้าเรียก เขาก็เริ่มต้นภารกิจแต่ว่าภารกิจของเขาเนี่ยตอนนั้นยังน่าจะอยู่กับพ่อแม่เขาก่อนเขาก็เริ่มต้นภารกิจไปเรื่อยๆจนวันหนึ่ง จนวันหนึ่งพระเจ้าก็บอกเขาว่าเราจะให้ให้ให้ผู้ชายคนเนี้ยเราจะให้เจ้าตั้งคริสตจักร เขาก็บอกพระเจ้าเขาเขาจะไปตั้งโบสถ์ได้ไงเขาจะสร้างโบสถ์ได้ยังไงเขาไม่มีผู้สนับสนุนเขาไม่มีเงินทุนเขาไม่มีคนที่จะ support เขาเขามีแค่สองคนก็คือสามีภรรยา เขาไม่มีแม้แต่คนที่จะแบบอธิษฐานเผื่อเขา ใครคือถ้าถ้าเราสร้างโบสถ์ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ต้องไปหาที่ไปหาสถานที่เช่าสถานที่หรือสร้างสถานที่เราต้องใช้เงินเขาบอกเขาไม่มีอะไรเลยเขาไม่มีเงินเขาไม่มีทุกอย่างเลยเขามีแต่ตัวกับหัวใจ พระเจ้าก็พูดคำเดิมกับเขาเลยว่า trust me trust me ก็คือไว้วางใจเรา เขาก็เริ่มเริ่มต้นที่จะก้าวไปเริ่มต้นที่จะทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกจนทุกวันนี้เขามี เขามีโบสถ์ คนเยอะมากก็จำไม่ได้ว่ากี่คนแต่ว่าแบบคนเยอะมากแล้วก็จริงๆก็ไม่เคยฟังเขาแล้วเพิ่งมาฟังเขาเขาเป็นพระพรมากๆเขาเป็นคนที่สอนดีมากๆแล้วก็รู้อย่างหนึ่งว่า ก็นึกถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งว่าถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าของคนใด เขาจะ ไม่พลาดใช่ไหมหรือเขาจะไม่ล้มลงพี่น้อง เราไม่ได้ไว้วางใจว่าเรามีอะไรเราไม่ได้ไว้วางใจว่าเรามีเงินเราไม่ได้ไว้วางใจว่าเรามี มีความรู้เราไม่ได้ไว้วางใจว่าเรามีคนที่อยู่รอบตัวเราที่เก่ง พี่น้องโยชูวา อาจจะมีคนที่เก่งมากมายอยู่รอบตัวเขามีคนรุ่นใหม่มีคนที่มีกำลังมากกว่าเขาอยู่รอบตัวเขา แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีมากกว่าคนเหล่านั้นคือพระเจ้าที่อยู่กับเขา สิ่งถ้าพี่น้องได้เรียนต่อไปนะคะถ้าพี่น้องได้อ่านต่อไป สิ่งที่โยชูวาทำสิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอล แทบจะไม่ได้พึ่งพากำลังของคนอิสราเอลเลยแทบจะไม่ได้พึ่งพากำลังของโยชูวาเลยแต่ว่า คนอิสราเอลอ่ะในในสมัยในในยุคนั้นอ่ะ แทบจะพูดกันว่าพระเจ้าทรงนำเราให้เข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาของพระเจ้า พี่น้องเหมือนกันพระเจ้าทรงให้พี่น้องบอกกับตัวเราเองว่าพระเจ้าทรงนำเราให้เข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาของพระเจ้า พี่น้องมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรามีอะไรไม่ได้เกี่ยวกับว่าตอนนี้เรามีเงินในบัญชีเท่าไหร่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าตอนนี้เรามีกำลังเท่าไหร่ไม่ได้เกี่ยวว่าตอนนี้เรามีคนที่จะมาเป็นผู้ร่วมธุรกิจของเราไหมไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยเกี่ยวกับว่าพระเจ้าทรงนำเราให้เข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาของเรา ถ้าพระเจ้าทรงนำพี่น้องถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าคนใดพี่น้อง การตามพระเจ้ามันมีข้อเดียวก็คือตามพระเจ้า <laughs> ไม่ได้ยาก คือแสวงหาพระเจ้า ให้พระเจ้า พระคัมภีร์ที่ที่แก้วยึดเหมือนที่แก้วเคยบอกไปพระคัมภีร์ที่แก้วยึดตลอดเวลาก็คือจงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้อาทิตย์ที่แล้วอาจารย์พีได้เทศไปแล้วนะคะว่า แสวงหาพระเจ้าก่อน สิ่งที่แก้วมันเป็นสิ่งที่แก้วต้องฝึกเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราง่ายที่จะ หาอย่างอื่นก่อนเราง่ายที่จะหาข้อมูลก่อนเรา ง่ายที่จะหาหาทุกอย่างก่อนยกเว้นพระเจ้าอ่ะเราง่ายที่จะทำทุกอย่างก่อนทำอะไรก่อนก็ได้ที่ไม่ใช่หาพระเจ้า เราง่ายเราง่ายมาก แต่สิ่งที่โยชูวาเป็นแล้วแก้วชอบคำหนึ่งมาก จริงแก้วย้อนกลับกลับไปอ่านในก่อนพระคัมภีร์โยชูวาย้อนกลับไปอ่าน พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเมื่อโมเสสเนี่ยวางมืออยู่เหนือโยชูวา พระวิญญาณแห่งสติปัญญาของพระเจ้าก็ลงมาเหนือโยชูวา แล้วพระเจ้าก็ถามแกว่า รู้ไหมว่าสติปัญญามันดีมันดียังไง แกก็เออก็สติปัญญาก็ดีเลยก็ก็มีสติปัญญาก็ดีก็คือฉลาดไงไม่โง่อะไรเงี้ย เรารู้ไหมว่าพระเจ้าก็ถามแกว่าเรารู้ไหมว่าคนในโลกเนี้ย วิ่งหาอะไรวิ่งหาเงินเราวิ่งหาความรู้เราวิ่งหาอำนาจเราวิ่งหาต่างๆมากมายแต่เราไม่ได้วิ่งหาปัญญา เราสามารถมีเงินได้แต่เงินก็สามารถหมดได้ เราสามารถมีความรู้ได้แต่มันก็มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้ในอีกหนึ่งวันหรือหนึ่งนาทีหรือหนึ่งวินาทีมันก็มีความรู้ใหม่เกิดขึ้นมาแล้ว เราสามารถมีคนที่อยู่รอบตัวเราได้แต่คนเหล่านี้ก็สามารถหายไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเราสามารถมีทั้งหมดเหล่านี้ได้ โดยที่ เราพระเจ้าจะเป็นผู้รักษาและพระเจ้าจะเป็นผู้ที่สอนเราที่เราจะ มีสิ่งเหล่านี้ที่จะคงอยู่ได้ พี่น้องในเช้าวันนี้สิ่งที่ สิ่งที่แก้วได้เรียนรู้และสิ่งที่แก้วแบบอยากจะหนุนใจพี่น้องคือพระเจ้าทรงนำเราเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่แก้วบอกตัวเองเหมือนกันว่าพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน ให้ให้เราบอกกับตัวเองในเช้าวันนี้ ในเช้าวันนี้ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ลูกอธิษฐาน ลูกขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะทรงนำเรา พระเจ้าเรารู้ว่าเรามี การช่วยเหลือมากมายที่ เราสามารถหาได้ จากมนุษย์แต่ขอพระเจ้าอย่าอย่าให้เราลืมพระองค์เจ้าค่ะอย่าให้เราลืมที่จะ แสวงหาพระเจ้าก่อน อย่าให้เราลืมที่จะ ถามพระเจ้าก่อนอย่าให้เราลืมที่จะ ถามว่าพระองค์รู้สึกยังไงอย่าให้เราลืมที่จะถามว่าพระเจ้าอยากให้เราทำไหมหรืออย่าให้เราลืมที่เรา อยากจะรู้น้ำพระทัยพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเรา ให้จิตวิญญาณของเรานั้น แสวงหาพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าความรู้ก็มีมากมาย การช่วยเหลือก็มีมากมายแต่เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้ยั่งยืนพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงนำเราให้จิตใจของเรานั้นแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำพระองค์เจ้าค่ะ ที่ใจของเรานั้นจะถ่อมลงต่อพระองค์และให้พระเจ้าทรงเป็นเหมือนหีบ พระสัญญาที่จะนำหน้าเราไปที่จะเดินข้ามแม่น้ำจอร์แดน ไม่ว่าพี่น้องที่นี่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาหรือทางตันหรืออะไรก็ตาม พระเจ้าให้เรารู้ว่า เมื่อเราเดินตามพระเจ้าแม้แม้ข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำแม้ข้างหน้าจะเป็นแม่น้ำจอร์แดนแม้ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่พระเจ้าจะทรงให้ ทางนั้นมันแหวกออกพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเรา ขอพระเจ้าพูดกับเราส่วนตัวต่อไปมากขึ้นและมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน